ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม เกล็ดไก่แต่ละประเภทนะครับ ซึ่งเกล็ดไก่แต่ละประเภทก็มีความแตกต่างนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับมีทั้งเกล็ดดี แล้วก็เกล็ดไม่ดีนะครับ ซึ่งผม ก็จะเอาภาพรวมๆมาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ ลงรายละเอียดแต่ละคลิปแต่ละคลิปให้กับเพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะครับก็ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามหรือว่า กด กระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผม จะลงให้กับเพื่อนๆต่อไปนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคลิปนะครับที่ผมจะทยอยลงให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะชม ลักษณะของเกล็ด ตัวไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์นะครับลองคอมเมนต์ ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อาจจะทำอาจจะทำลงให้ดูก่อนนะครับ ซึ่ง แต่ละประเภทมันก็จะมีเนื้อหาข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะครับในหนังสือนะครับ ซึ่งผมก็จะทำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันตามสเต็ปนะครับ ก็ ในด้านของเนื้อหาบางทีบางคำพูดเราอาจจะ เราอาจจะหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ากฎของ YouTube มันมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากบางทีเราใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งมันก็จะผิดกฎของเขานะครับเราก็จะลงคลิปไม่ได้นะครับ ก็เพื่อนหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับมันอาจจะ มันอาจจะไม่ค่อยมีอรรถรสในการบรรยายสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมอง ลักษณะภาพนะครับ แล้วก็อาจจะคิดตามนะครับว่า เกล็ดแบบนี้มันมันปัจจุบันมันอาจจะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในตำรานี้เขาทำ เขาทำขึ้นมานานแล้วประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนะครับ เพราะว่าผมเองก็ได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้วนะครับพอดีว่าไปค้นเจอมาก็เลยเอามาทำคลิปให้กับ เพื่อนๆชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบอยากจะศึกษาอยากจะ ดูไว้เพื่อเป็นแบบอย่างหรือว่าเอาไปฝึกดูไก่ของตัวเองนะครับก็ลอง ลองมาชมพวกเกล็ดพวกคลิปเหล่านี้ดูนะครับมันอาจจะ มันอาจจะใช้ได้ไม่ไม่หมดทุกอย่างนะครับมันเราก็ เราก็อาจจะเอาไปเปรียบเทียบดูว่ามันตัวไหนมันใช้ได้จริงตัวไหนมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ ก็ลองลองมาดูลองมาชมกันดูครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เอาภาพรวมๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาชมคลิปต่อไปนะว่ามันจะมี คลิปมีเกร็ดอะไรบ้างที่ผมจะลงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านไว้เท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ